กับผมอดิศรเพียงเกษครับ ไลฟ์สดทาง Facebook เขาบอกว่า นักกฎหมายหรือตุลาการ ที่กังฉิน ไม่ตรงไปตรงมากังฉินชั่วช้านะครับ ตุลาการนักกฎหมายกังฉิน ตายไป จะไปเกิดเป็นเปรตครับ ตัวสูงปากแหลมเท่ารูเข็ม มีลูกอัณฑะใหญ่โตมโหฬารเท่าล้อรถยนต์ ไปไหนทีก็ต้องแบกลูกอัณฑะไป หิวมาก็เถือเอาเล็บยาวๆเถือหนังตนเองกิน ผ่านปากรูเข็ม พวกตุลาการนักกฎหมายกังฉินนะครับโดยเฉพาะนักกฎหมาย ผมจะเปรียบเทียบกับใครไม่ได้นะ <laughs> ผมไม่ได้ ว่าใครนะครับ เนติบริกร เรียนหนังสือจากธรรมศาสตร์ ได้เกียรตินิยมดีมาก ผมอยากให้ทางคณะนิติศาสตร์ จากธรรมศาสตร์เรียกปริญญาคืนจากคนคนนี้ได้แล้วครับ เพราะไร้จุดยืนในทางเป็นนักกฎหมายขายวิญญาณหรือเปล่าผมไม่ทราบ ได้ฉายาว่าเป็นนิติบริกรก็สร้างความเสียหายให้แก่สถาบันที่ตนเองเรียนมา เรียกร้องให้นิติลูกแม่โดมทั้งหลายนะครับเรียกปริญญานิติศาสตร์เกียรตินิยมดีมากคืนจากคุณวิษณุคลุมเครือได้แล้ว ถามว่า 6 เมษายน 2560 เป็นวันประกาศใช้กฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนี้คุณวิษณุก็ดีคุณมีชัยครั้งที่สองก็ดีบอกว่าต้องเริ่มนับ8ปีตั้งแต่วันที่ 6 เมษายน 2560 เป็นวันประกาศใช้กฎหมายรัฐธรรมนูญปี 60 มันจะบ้ากันไปใหญ่แล้วครับ ก่อนหน้า 6 เมษายนปี 60 24 สิงหาคม 2557 ผมถามจริงๆกับคุณวิษณุคุณมีชัย หมาเป็นหรือเปล่าไอ้เหี้ยตัวไหนเป็นไอ้นายกเถื่อนคนไหนที่บริหารราชการแผ่นดินโทษนะครับถ้าไม่นำมานับต่อกันเนื่องกันแล้วไอ้บ้าตัวไหนที่มันปกครองบ้านเมืองยึดอำนาจ อธิปไตยของพี่น้องประชาชนมาอย่าทำเรื่องง่ายๆเป็นเรื่องยากเลยครับ เห็นทีว่าเป็นนักกฎหมายใหญ่โตแหมมีตำแหน่งหน้าที่เป็นรองนายกฝ่ายกฎหมายเป็นที่ปรึกษากฎหมายเขียนกฎหมายให้เผด็จการสืบทอดอำนาจยังจะมาตีความไขว้เขวอย่างนี้สาธุครับสาธุ ตายไปแล้วขอให้เป็นเปรตนะฮะปากเท่ารูเข็มลูกอัณฑะใหญ่เท่าล้อรถยนต์ <laughs> เฮ้ยพวกนี้ต้อง ลงกระทะ ทองแดงแหม <laughs> ไม่รู้จะด่ายังไงล่ะครับนักกฎหมายถ้ามันมีจุดยืนที่มั่นคงชาติบ้านเมืองไปตลอดรอดฝั่งแล้วครับเขารัฐประหารก่อการกบฏยังไปตัดสินไปรับรองว่าเขาเป็นรัฐาธิปัตย์ก็นักกฎหมายนั่นแหละมันขายจิตวิญญาณเองกินเหล้าเมายาไม่ว่าหรอกแต่ยังออกนอกทางไปให้เสียผลจงอย่ากินสินบาทคาดสินบนเรามันชนชั้นปัญญาตุลาการนะครับผมเรียกร้องตรงไปตรงมานะให้นิติศาสตร์ธรรมศาสตร์เอาปริญญา นิติศาสตร์เกียรตินิยมดีมากคืนจากวิษณุคลุมเครือครับ เพราะจุดยืนในการตีความทางกฎหมายไม่คงเส้นคงวากลับไปกลับมากิ้งกอกเหมือนน้ำอยู่ไหลอยู่บนใบบอนครับ <laughs>